นี่มันชมพูอะไรของแกเนี่ยมันไม่ใช่ชมพูเลย แล้วเนี่ย แบบก็ไม่เห็นเหมือนที่แกให้ฉันดูเลยอะโอ้ยนี่แกสั่งของอะไรของแกเนี่ย
แกแล้วดูดิเปื้อนด้วยอ่ะ
อ๋อย
ก็พวกแกมันโง่เองไงถึงให้ฉันหลอกอะ่ะ เห็นของถูกหน่อยไม่ได้ ชอบจังนะของลดราคาฮึก็สมควรจะโดนหลอกแล้วปะไอ้พวกโง่
แก
หา
ฉันไม่รู้จะปรึกษา ในฐานะที่แกเป็นผู้นำแฟชั่นใช่ไหม ฉันจะเลยจะขอปรึกษาแกนิดนึง
ตาถึง ใครๆเขาก็ดูออกว่าฉันเนี่ย ผู้นำ fashionista ตัวจริง <laughs> ว่าไงฮะคุณเพื่อน
ฉันน่ะจะถามแกว่าชุดเนี้ย เนี่ยเสื้อตัวเนี้ยสวยปะ
โอ้ย นี่มันแบบล่าสุดเลยนะ ดีไซน์เก๋อยู่ว่าแต่แกสั่งสีอะไรมาเหรอ
ฉันสั่งสีชมพูไปอะ
สีชมพู กับผิวสีน้ำผึ้งไหมของแก เข้ากันเลยแก
เห็นไหม
อืม
ฉันตาถึง
เทรนด์กำลังมาเลย สาวผิวเข้มกับสีชมพูสด <laughs> สวยแกเชื่อฉันสิ
ดีดีดี
แล้วราคาเท่าไหร่หรอ
มันลดราคาอยู่อะแก ตอนแรกอะแม่ค้าบอกว่า 900 แต่ตอนเนี้ยเขาลดให้เหลือ 700
อืมราคาดีน่าคบหา
แถมนะแกแม่ค้าน่ารักมาก
อืม
แบบ take care ฉันสุดๆเลยแก แล้วบอกว่าจะส่งของให้ฉันวันนี้ด้วยแหละ
โอ้ยสั่งวันนี้ได้วันนี้เลยเหรอ
ใช่เนี่ย
โอ้ไหวเวอร์
เมื่อกี้คนส่งของเพิ่งโทรมาเอง บอกว่าของกำลังมาส่งอะ
อืม เอ๊ะเดี๋ยวนะ นี่แก F ไปแล้วเหรอ
เรียบร้อยจ้า
หอย F แล้วเพิ่งมาปรึกษาเนี่ยนะ บ้าบออื
ที่มันอยากได้อะแก
ม
สงสัยคนส่งของจะมาแล้วอะแก ฉันไปดูก่อน
บ้าอะไรจะไวขนาดนั้นแก
มาส่งของเหรอคะ
อ๋อ ใช่ครับทราบว่าคุณแนนโนะหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ครับนี่ครับ
ขอบคุณนะคะ
น่ารักดีนะครับ
แก ของมาส่งแล้วไวมาก
โอ้ยไวเวอร์สั่งวันนี้ได้วันนี้จริงๆเหรอเนี่ย
แม่ค้าคุณเลิศสุด ฉันว่าต้องแกะ
โอ้ยแกะเลยค่ะคุณเธอ แกะค่ะ ชมพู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  เออ
แก
เออชมพู
มันไม่ใช่สีชมพูอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะแก นี่ฉันตาบอดสีหรือว่าไฟห้องฉันมันเพี้ยนหรือยังไงเนี่ย นี่มันชมพูอะไรของแกเนี่ย มันไม่ใช่ชมพูเลย แล้วเนี่ย แบบก็ไม่เห็นเหมือนที่แกให้ฉันดูเลยอะ่ะโอ้ยนี่แกสั่งของอะไรของแกเนี่ย
แกแล้วดูดิเปื้อนด้วยอ่ะ
อ๋อยได้ของไม่ตรงปกแบบเนี้ย แกพลาดแล้วล่ะ นี่แกรู้ไหมว่าเขาโดนกันทั้งนั้นเลยนะ คนสั่งของออนไลน์แล้วได้ของไม่ตรงปกเนี่ย เพื่อนฉันยังเคยโดนเลย นางสั่งกางเกงยีนได้กางเกงยืดสั่งสีเขียวได้สีขาวอะ่ะ ตอนนั้นสั่งสั่งไปเจ็ดพันนะจ๊ะ
โหเจ็ดพัน
ใช่สิ แล้วแบบนี้เนี่ยยังไงเนี่ย
โอ้ยแก ฉันไม่รู้ว่าฉันไม่ยอมอ่ะ
ได้ไม่ยอมนี่ก็โทรหานางเลยค่ะโทรเลย
เออจะลองโทรหาแม่ค้าดู
อะไรอ่ะ ไม่ไหวนะเนี่ย แต่ถ้าแกไม่ใส่ฉันใส่ได้นะ
แก ปิดเครื่องอ่ะ
เฮ้ย แบบนี้เนี่ย โดนโกงชัวร์ๆเลย แกอะเอามาดูซิร้านอะไร
ฉันเปิดให้แกดู
เออ สั่งของไงเนี่ยฮะ
แก มันบล็อกเฟซฉันไปแล้วอ่ะ
โอ๊ยอะไรเนี่ย โอ๊ยใช้เฟซฉันเข้า
นี่แกร้านนี้เลย แกลองพิมพ์ไปดู
ชื่อร้าน แก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ๊ย นี่แกซื้อของแกไม่ได้ดูก่อนเลยเหรอ แกไม่ดูรีวิวเหรอว่าร้านเนี้ยเขาโพสต์กันให้เต็มเลยว่าร้านเนี้ยมันหลอกลวง
เอาแกใครจะไปรู้อ่ะ ก็แม่ค้าพูดจาดีอ่ะ แถมนะลดราคาให้ฉัน มีการชมฉันด้วยนะว่าฉันอ่ะ สวยใส่ชุดเนี้ยต้องเหมาะแน่ๆเลยต้องใส่แล้วต้องขึ้น สุดท้ายเป็นไง ของไม่ตรงปกอะแก
ขึ้นเลยสิทีเนี้ยโอ๊ยแล้วฉันยังไงดีล่ะทีเนี้ย เป็นฉันจะไม่ยอมนะจ๊ะ
ฉันก็ไม่ยอมแก ฉันจะเอาเรื่องมันถึงที่สุดเลย แม่ค้าขี้โกงแบบเนี้ยต้องเอาให้เข็ด
ดี ถ้างั้นเดี๋ยวฉันช่วย คุณก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหายที่โดนหลอกเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ผมก็สั่งของจากเพจนี้ แล้วก็สั่งจากแม่ค้าคนนี้คนเดียวกับที่พวกคุณโดนหลอกเหมือนกันครับ ตอนแรกนะครับ ผมก็ว่าน่าเชื่อถือดี เพราะเห็นมีคนสั่งกันหลายคนมากเลย แต่ผมไม่คิดว่าเขาจะทำกับพวกเราได้แบบนี้ คุณรู้ไหมว่าผมสั่งอะไร ตอนนั้นนะครับ ผมอยากจะได้ผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่ ๆ สีแดง แล้วผมก็สั่งกับผู้หญิงคนนี้เลย ผืนหนึ่งตั้ง 450 ผมสั่งไปแล้วปรากฏว่าเขาส่งอะไรมารู้ไหมครับ
ผ้าเช็ดตัวสีเขียวเหรอคะ
ผ้าเช็ดตีนครับ
โอ้ยแรงมาก
ผ้าเช็ดตีนผืนสีเขียว ผมก็กะว่าเอามาลองใช้ดูมันใช้ไม่ได้ เพราะว่ามันผืนเล็ก แล้วก็ลักษณะผ้ามันหยาบ ผมดูจนมั่นใจว่ามันไม่ใช่ผ้าเช็ดตัวครับ แต่มันเป็นผ้าเช็ดเท้า
โอ้ย
ผมก็เลยไม่รู้จะทำอย่างไร ก็คิดนะครับว่ามันแค่ 450 บาท ก็เลยเออช่างช่างมันเถอะ ก็โดนโกงไปแล้วจะให้ทำยังไง แต่พอพวกคุณมาคุยกับผมแบบนี้ ผมรู้สึกเดือดขึ้นมาเหมือนกันครับ ผมรู้สึกว่าแบบนี้มันไว้ไม่ได้ ถ้ามีแนวร่วมแบบนี้ให้ผมช่วยบอกผมมาเลยครับ
ดีเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ ดันว่านะคะ เราไปแจ้งความกันเลยดีไหมคะ
แจ้งตำรวจ
ใช่ค่ะ แจ้งตำรวจเลยค่ะ
ดีครับ ให้ตำรวจช่วย เพราะตำรวจที่บ้านเมืองเรานะครับ ประชาชนเดือดร้อนเมื่อไหร่ เขาจะมาช่วยทันทีเลยครับ
เออเออตาคุณเป็นไรคะ
คอนแทคเลนส์ผมมันไม่เข้าที่ครับ
นึกว่ามองบนนะคะ เออ
นี่แหละแก
ไปสิ ได้
มาหาใคร
ใช่นางสาวขวัญมณีหรือเปล่า
ใช่ มีอะไร
เป็นแม่ค้าออนไลน์ด้วยใช่ไหม
เลิกขายไปตั้งนานละ
โกหก ก็กล่องเนี้ยหล่อนเพิ่งส่งให้เพื่อนฉันไม่กี่วันนี่เอง จะมาเลิกทำได้ยังไง
อะไร มันอาจจะมีคนมาส่งบ้านให้ที่ฉันแต่มันไม่ใช่ของฉันปะ
จะไม่ใช่ได้ยังไง แหม พูดมาได้ คนอื่นใช้ที่อยู่บ้านตัวเองส่งของ ปลอมยะ ฉันเช็คมาหมดแล้วนะยะ ทั้งที่ไปรษณีย์ทั้งในอินเทอร์เน็ตน่ะเขาโพสต์ประจานหล่อนไปหมดแหละ ว่าหล่อนน่ะ โกงหืมฉันแล้วไม่เข้าใจจริงๆเลย ว่าคนอย่างหล่อนน่ะมันโตขึ้นมาได้ยังไง พ่อแม่เลี้ยงดูมันยังไงเหรอคะถึงทำตัวแบบนี้เนี่ยอ๋อหรือว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนยะ
นี่เล่นถึงพ่อถึงแม่เลยเหรอ ฮะ ก็พวกแกมันโง่เองไงถึงให้ฉันหลอกอะ่ะ เห็นของถูกหน่อยไม่ได้ ชอบจังนะของลดราคา <laughs> ฮะก็สมควรจะโดนหลอกแล้วปะอีพวกโง่
คุณขวัญครับ พวกผมขอคุยกับคุณขวัญดีๆนะครับ คุยกันด้วยเหตุผล อย่าใช้อารมณ์กันแบบนี้เลยครับ คุณขวัญขายของแบบนี้ไม่ได้ คุณขวัญเป็นแม่ค้า คุณขวัญต้องมีจรรยาบรรณหน่อยนะครับ คุณขวัญรู้ไหมครับ ว่าคุณขวัญส่งของไปให้เขาแบบไม่ตรงปกแบบนี้มันไม่ถูกต้อง แล้วหลาย ๆ คนนะเขาก็ไม่ค่อยมีเงิน แต่เขาอยากจะซื้อของของคุณขวัญ แล้วคุณขวัญบางคนนะ ไม่ส่งของให้เขา เขาไม่ได้ของเขาเสียหายนะครับ คุณเลิกนิสัยแบบนี้เถอะครับ
เกิดอะไรขึ้นขวัญ บอกแม่
อีพวกนี้สิแม่
คุณแม่ของขวัญใช่ไหมครับ ลูกสาวของคุณแม่ทำตัวเป็นแม่ค้าออนไลน์ แล้วก็โกงคนไปทั่วเลยครับ มีหลายคนที่ถูกโกงครับคุณแม่ ผมอยากให้คุณขวัญเนี่ยเขาเลิกทำแบบนี้ คุณขวัญเลิกทำแบบนี้เถอะครับ แล้วคืนเงินเข้าไป
เอาอย่างเงี้ยเดี๋ยวฉันจะชดใช้ให้ มันก็ได้จบๆกันไป
ไม่ได้หรอกครับคุณแม่ แค่ชดใช้เฉยๆไม่ได้ครับ ขวัญต้องเลิกทำนิสัยแบบนี้ด้วยครับ
โอ๊ยถ้าเป็นเรื่องมาก จะชดใช้ให้ก็ไม่เอา แล้วจะเอาอะไรนักหนาเนี่ยฮะอุ๊ย
โอ้ยนี่เป็นกันทั้งแม่ทั้งลูกเลยใช่ไหมเนี่ยหืม
ได้ ถ้าพวกผมพูดดีๆกับพวกคุณ แล้วพวกคุณไม่ยอมรับข้อเสนอ อยากจะเลือกเส้นทางนี้ก็ได้ คุณตำรวจครับ
ผมได้รับแจ้งว่าคุณช่อโกงทรัพย์ ผมขอเชิญคุณมาให้ปากคำที่โรงพักด้วยนะครับ
นี่แจ้งตำรวจเลยเหรอ
ก็ผมคุยกับพวกคุณดีๆ แล้วคุณไม่ยอมรับข้อเสนอ อยากเลือกเส้นทางแบบนี้เอง คุณตำรวจครับ
เชิญครับ
แม่
ทำมากันขนาดนี้ได้ยังไงฮะเรื่องแค่นี้เอง รับเงินไปแล้วก็จบโอ๊ยมีเรื่องมีราวเลยนักหนาเนี่ย ขวานโอ้ยขวาน
หน้า เจอแบบนี้แหละถึงจะเข็ด
อืม
จริงไหม
จริง
โอ๊ย นี่แกเล่นแบบนี้เลยเหรอ
อืม คนดูชอบ
แต่นี่เรื่องที่สองแล้วนะ
เอาหน่าไว้ถ้ามีมุกใหม่ค่อยว่ากัน
ได้ได้อย่าเล่นบ่อยนะ เดี๋ยวคนดูเบื่อ